ไปกันที่ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนายอำเภอปากท่อและนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งหลวงได้มีการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเด็กชายวัยสี่ขวบที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วค่ะที่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ที่ เก้า ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี นางบุญยิ่งนิติกาญจนา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนายผาชัย โปรสยานนท์ นายอำเภอปากท่อ และนายกฤษณะพลอยชุม นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งหลวง พร้อมด้วยสาธารณสุขอำเภอ ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือเด็กชายสราวุธ หรือน้องเป๊ปซี่สร้อยสุวรรณอายุ สี่ ปี ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว โดยนางสายพินเต็มทวีอายุ สามสิบสาม ปีมารดาเล่าให้ฟังว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางครั้งละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งไม่รวมค่ารักษาพยาบาลที่นอกเหนือจากบัตรทอง ซึ่งตนและครอบครัวมีฐานะยากจน แต่ก็จำเป็นต้องหาทางรักษาน้องเป๊ปซี่ให้ได้และจากการประสานงานของนางบุญยิ่งนิติกาญจนาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ทางอำเภอปากท่อและทางเทศบาลตำบลทุ่งหลวงจึงเตรียมให้การช่วยเหลือน้องเป๊ปซี่อย่างเต็มความสามารถทั้งยานพาหนะรับส่งในขณะเดินทางไปรักษาพยาบาลรวมถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาพร้อมทั้งเตรียมประสานงานกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีเพื่อให้ดำเนินการช่วยเหลือตามกำลังความสามารถต่อไป
ก็จะทำตามที่เขาแนะนำนั่นแหละสาม
ต้องมีคนช่วยนะเพราะว่าแม่ต้องมาดูแล เป็นพระเอกแล้วตอนเนี้ย
อย่าลืมนะเขาบอกว่า
นี่นี่ทรงไอ้นี่ผมนี่คงไม่ขึ้นเนื้อนะ
รีบมีคนหนึ่ง รีบมีคนหนึ่ง ผู้หญิงอายุมากๆ ถ้าใส่แผ่นได้ได้ก็ดีนะ
ก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะที่จะช่วยเด็กชายคนหนึ่งนะคะให้สามารถที่จะกลับมาเป็นเด็กชายวัยสดใสได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ